Sorry ass D J.
หัวหน้าวินครับ
อาจารย์ตอนนี้เลยเหรอ
สวัสดีพี่น้องประชาชนหน่อยครับ วันนี้เราทำอะไรครับหัวหน้า
เป็นเน็ตครับ
ไม่ไม่ไม่เปิดเผยหน้าตาเหรอ
นี่
ฮิตครับฮิต ดูไม่ทันครับ นี่ครับหัวหน้าผมทำการตั้งบันไดเรียบร้อยครับ
One hour later.
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หนึ่งสองสามสี่
โอเคตอนนี้ตอนนี้พวกเรากำลัง splice อยู่ครับ
อ่าสไป
splice นะไม่ใช่โค้ก
สไปน้ำไม่ใช่เขา
<laughs> splice คืออะไรครับ คือการเชื่อมสายนะครับ
สไปซ์คือขวดเขียวครับ
อ่า
ดีนะอันนั้นอันนั้นซ่าดีกินแล้วสดชื่นนะ
อ่า ที่ไม่มีเลขเจ็ดนะครับ
อ่า
อ่า
ถ้ามีเลขเจ็ดนั่นคือเซเว่นอัพครับ
ตอนนี้ตอนนี้พวกเรากำลังทำการติดตั้งเราเตอร์หัวเว่ยสีดำสีเสานะครับ A
อ่า
เอ ซี สองพันหนึ่งนะครับ
สองพันหนึ่ง
เอ ซี สองพันหนึ่งแต่หลาย ๆ จังหวัดเขาจะใช้ตัวต่อนะครับ แต่จังหวัดผมเทพกว่านั้นครับ
อันนี้จังหวัดอะไรครับเนี่ย
อ่ะ
จังหวัดอะไรครับ
เทพมหานครนะ
<laughs> จังหวัดลาลีครับ
อ๋อลาวีนะ
ไม่ได้เทพครับ ไม่มีของจน
จังหวัดผมเขาไม่เขาเขาไม่ให้ใช้หัวเข้านะครับเขาไม่ให้ใช้หัวนะครับ
อืม
เขาให้ใช้ในการต่อเอาครับ ตัดต่อเอาครับ
อ่า
ตัดออกตัดต่อก็ดีตรงที่ว่าไม่กินค่านะครับ
ไม่กินข้าวครับ
ไม่กินค่า
อ๋อแล้วว่าไม่กินข้าว แถมแถม
อ่าไม่ อย่างหนึ่งคือไม่ไม่กินค่าสองไม่เสีย connector นะครับ
อ่า connector เหมือน character ป่ะพี่
ไม่เหมือนครับ
หนึ่งหนึ่งคือ
อ่า
character นี่คือแบบ
ไอตัว
อ๋อ
การแต่งตัวนะครับ connector นี่คือการต่อนะนี่คือตัวนี้คือตัวนี้ครับจะไม่เสียตัวนี้นะครับ
โอเคโอเค อ๋อ
เราทำอะไรครับที่เหลือทิ้งครับ
character
ที่เหลือทำอะไรครับ ตัดเอาหัวเขียวมาใช้ครับ เอาหัวฟ้า
ทิ้ง
ทิ้งครับ
อ่า
เดี๋ยวรอชมกัน stop กันนิดนึง
One hour later.
นะครับเราเข้าเครื่องตัดนะครับ ถามว่ามี mark ไหมไม่มีครับ ฝีมือล้วนๆครับ
อ่าฝีมือนะ
ลาลาลีไม่อุปกรณ์ไม่ทันสมัยครับ
อ่า
ทุกอย่างดัดแปลงด้วยตัวเองหมด
อ่า
แต่อินเทอร์เน็ตความแรงไม่ต้องพูดถึง
เร็ว
ด่าทุกด่ากันทุกบ้านเลยครับ ครับ ทำการเชื่อมนะครับ
เชียงไม่ใส่น้ำตาลนะครับ
ปึ๊บ ไม่ใส่ครับ อันนี้ใส่ใจด้วยล้วนๆครับในการทำ
ไม่เล่นเลย เราไม่ทันอะเราอื้ออะ
เออเช้ามาเช้าเช้าเนี่ยผมชอบอื้อไม่รู้มัน
โอเคครับ เชื่อมได้แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ ดิน
อ่า
จอให้เขาดูดิ ให้ให้ให้เขาดูหน่อยดิ เป็นไง
ดาวโลก
ตรงไหมครับ ตรงดิ่งนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ดู power ครับ power ยี่ยี่แปด ยี่สิบเก้าครับ อันนี้ไม่ได้ผิดที่ผมนะครับ
อ่า
ผิดที่กล่องสัญญาณนำมาสูง
อ่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจะจะเดี๋ยวแป๊บนึง ทำการ ทำการฮีทนะครับ สระบุรีครับไม่มีไม่มีหลอดใหญ่ครับ ไม่ใช่ไม่มีครับมีครับแต่ผมไม่ใส่ครับ
ทำไมพี่
มันไม่พอครับ
มันไม่พอใช้ครับ
อืม
ไม่อะไรมันไม่พอใช้ครับ แค่นี้เรียบร้อยครับแค่นี้เราฮีท พักก่อน
จาน
เอาอาชีพ
อ่า
เป็นไง
เกี่ยวที่อะไรกูวะ ไม่ได้เราดู
<laughs>
อ่าถ่ายเราเตอร์ถ่ายถ่ายเราเตอร์ให้เขาดู
ดีเราขายพี่ไม่ได้นะ
อ่า
หน่อย
พี่ติดลิขสิทธิ์อยู่
อ่าอันนี้คือเราเตอร์นะครับอันนี้คือไม้จิ้มฟัน
เราเตอร์นะครับ อ่า
อ่า
อันนั้นเราเตอร์อะไรเราเตอร์นะสีสาวโฮเว่ยนะครับ
โอเค
เราทำให้ฮิตทำการฮิตกับมือครับ เดี๋ยวให้เขาดูสักหน่อยนึง ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะเข้าหัวก็ดีนะครับแต่พอดีอุปกรณ์ผมหมดนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปผมพูดเล่นนะ อุปกรณ์ผมหมดนะผมพูดจริงนะเนี่ยแต่เข้าหัวก็ดีนะครับ
อ่า
ประหยัดทำ ก็ถ้าเข้าหัวมันก็จะเร็วขึ้นนะแต่ฮีทเราก็จะช้าหน่อยแป๊บนึงจัง นี่ครับฮีทเราก็จะเป็นประมาณนี้ครับเขาเรียกว่าต่อ
สรุปต่อหรือเพื่อน
ฮีทกับฮีทเสร็จสไปซ์นี่เขาเรียกว่าต่อนะทุกคน
อ่า
อย่าไปงงอะไรไปครับ
สรุปต่อหรือเพื่อน
เดี๋ยวไปเจอกันบ้านต่อไปดีกว่า
โอเค
โอเคครับ
Girl, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, they, oh, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, they, oh, but, girl, they, oh, they, oh, they, but, girl, they, oh, they, oh, they, but.